ความรอบรู้ หนึ่ง รู้เขาคือรู้บุคคลอื่น รู้จักอารมณ์ สอง รู้เราคือ การรู้จักตนเอง รู้งานตำแหน่ง สี่ รู้เท่าคือ รู้สภาวะความเป็นจริงของสิ่งนั้น สี่ รู้ทันคือ รู้ทันคน ทันกาลเวลา ทันเกม ทันจิต รู้เป็นกฎธรรมชาติ ห้า รู้กันคือ รู้จักวิธีป้องกันไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้น หก รู้แก้คือ รู้จักแก้ปัญหาหรือเหตุการณ์โดยใช้สติ เจ็ด รู้แพ้คือการยอมรับสภาพความเป็นจริงของตน แปด รู้อภัยคือ รู้จักให้โอกาสคนอื่นโดยแก้ปัญหาสังคมมนุษย์ เพราะว่าเมตตาธรรมเป็นคุณธรรมค้ำจุนโลก